สวัสดีค่ะวันนี้แม่ทรายมีแขกรับเชิญก็คือพี่สมนะคะผู้ช่วยก็คือปปาวันนี้เราจะมาทําไส้กรอกวุ้นเส้นกันนะคะเพราะว่าวันก่อนแม่ทายทำนะคะแต่ทําไม่เยอะแล้วก็ไม่ได้ถ่ายคลิปนะคะพี่ยุกิเอากลับไปแล้วก็พี่สมทานแล้วพี่สมบอกว่าอร่อยมากแล้วก็อยากกินอีกก็เลยเป็นที่มาของการทําไส้กรอกเยอะวันนี้นะคะพี่สมมาซื้หเนะมาเซื้ใช่ใช่ เรอันนี้สามเกลือนะคะเคเร่ัคชิโนเนโกะนินิกุโตะเอซึบุโคโชะสางชีรุย่ใส่สามเกลือลงไปก่อนนะคะพี่สมถามว่าคืออะไรเพิ่มกระเทียมตําไปด้วยนะคะมันจะได้มีความหอมนะคะเมสายจะทําไว้คืนนี้นะคะแล้วก็จะไปย่างมันพรุ่งนี้นะคะเสร็จแล้วก็พริกไทยป่นนะคะ ใส่ไปเยอะๆเลยเพราะว่าหอมใ้ดูสใจ๊อบมาใช่ยมาดอันนี้นวดนวดไปก่อนนะคะเดี๋ยวจะปรุงรสที่หลังนะคะวันนี้ มีนักขุดกันทีนี้ก็ปรุงรสด,ด้วยน้ำมันหอยนะคะไวสตอร์ซอสหนึ่งท<อ>ับพีซอสปรุงรสฝาเขียวนะคะหนึ่งทับพีใส่ผงขนอไปหนึ่งช้อนนะคะใส่น้ำตาลไปประมาณหนึ่งช้อนใส่ไปสิบกรัมนะคะอันนี้ไม่ใส่จะเติมผงของ การทำแหนมไปด้วยนะคะใส่ไปประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะไทโซเซจิผงดอร์ผงดอร์อืเค้วก็นวดไปก่อนให้มันเข้ากันดีๆนะคะผสมกันดีแล้วนะคะทีนี้ก็จะใส่วุ้นเส้นนะคะอันนี้มัน <c oughs> เป็นวุ้นเส้นญี่ปุ่นนะคะแม่ทายก็เลยลวกมาบ้างแล้วนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดใช้วุ้นเส้นไทยมันไม่ต้องลวกนะแต่วุ้นเส้นญี่ปุ่นมันจะมีความแข็งนะ<ว>เพราะฉะนั้นแม่ไซก็เลยลวกมาก่อนนิดนึงนะคะกต้อตะกกออเสร็จแล้วก็

ปะป๊าปะป๊าทำยาวๆเลยมามาจะมัดที่หลังใช่สเาสวยไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเวลาเรามัดเราก็ค่อยดันมาอย่างนี้ไงปะป๊าตอนนี้ใส่มาก่อนโซโซพี่สมว่าสกอชิสกอชิสุดโซโซเดี๋ยวยิสติกนกจ้องซึจังสนุกสิสนุกสิ 初めてだね、はい、ピッソンは。お店やる <laughs> 毎日はしんどいかもしれないです。大根。食べる側だった難いいす。ういむしい,すごい<ソ> <laughs> 大変だ。大変でしたね。うん、ベリーハードワーク。ベリーハードワーク、ピッソンも。まんぺんるんやー。明日ね、焼、はい、く。焼きましょう。はい。 พรุ่งนี้เจอก <Trans> <o> ันนะคะเอ้วยนะเ่อยู่จังเดี๋ยวป้าไซให้โซเซหลายลาย ใช้งานใช้งานใช้แรงงานเด็กโอ้ย่างเต็มเลยลูกเอาเยอะๆเลยใส่ยอะๆโอเคโอ้โหยจังขอบคุณいุณไแลวังนต่อ่รนาตฉันางนั้น มันอยมัน,นมีค่เไาหอ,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 อันนี้มันเป็นอาหารเหนือเนาะใช่กเหนืออีสานเขาก็นิยมกินกันเนาะคนะชาวบ้านเขาก็ทําแต่คนกรุงเทพอ่ะก็นยิยมซื้อคนกรุงเทพนะไม่เคยทำหรอกซื้อตลาดเชีงรายใช้ <laughs> าตลาดต <laughs> น่ากินนะเมื่อกี้ยู like ่ตกินไรยูโตะบอร่อยเนะโอซิองจริดูความจโยซี่ เต,ต็มที่ไทม์โซงุไรเออคลุๆねคลไอ้ไฟอ่ะ,ะไอไพอดีมั้ยอ่ะปะป๊าทุกทีเราไม่ได้ใส่อยากขึ้นแด้บ้าอือทุกทีเราไม่ได้ใส่ตรงกลางมันออกข้างๆอันนี้มันพอดีโอ้อูชิโชมนี่เป็นแตงโมนะคะที่แม่สายปลูกเองปีนี้นะคะแต่ว่าไม่ได้ถ่ายวีดีโอเพราะว่าปลูกช่วงที่เป็นโควิดนะฮ ตอนนั้นมาปลูกช้าเนี่ยมันก็เลยแบบไม่ค่อยดีจริงๆอันนี้มันเป็นพันธุ์แบล็กบอลนะคะอุยโคเรทาเนน่าชิทาเนน่อู่้โ่่่่อคเรตทาเนน่าชินน่อย่้วโซ่โซ่่ิเฮ้ย่ยยแต่โมญี่ปุ่นเขาต้องแช่น้ำเย็นนะคะเวลาไปแคมปิ้งเนาะเขาก็จะแช่ที่แม่น้า อันนี้เราก็แช่ในน้ำแข็งเดี๋ยวมันเย็นเดี๋ยวเราก็จะปอกกันเล็กๆเมลอนห้าห้าเล็กๆอย่างงี้นะซูเปอร์ขายประมาณสองร้อยกว่าเยนก็ได้มวยหิวแน่อยู่นะมันมีเนื้อให้กินเปลจื้ออันนี้อันนี้ก็กินได้แล้วเนี่ยแต่มันไม่มีลายอ่ะไม่รู้ทำไมอ่ะอาช่ายูจังยูจังคนละมือไอ้ไอ้สมโภชน์เต๋อฝนตก

วันนี้วันนี้มันจะออกเปรี้ยวนิดนึงนะ่โอ้ยฉี่เนี่ยเมื่อวานมันอาจจะไม่ค่อยเข้าเนื้อเนาะสต๊ี่อยสต๊ี่ออร่อยออออ

กีเเหมือนอะนระแก่ให้สนกะจีสกออีสานน่ะ้คนกะี่า้กอขึ้นเส้นใส่กอยอีสานจกให้นะอร่อยนาจะกนังโอปาจังถ้บเปตเออมโมยก๋อให้แม่ย่าบอกอร่อย่ให้

อร่อเลยอร่อยกว่าเมื่อวานเมื่อวานมันยังไม่เป็นแหนมมันก็แย่ๆแต่วันนี้มันแบบแห้งนะเนี่ยกให่ยไม่ใช่ย่างด้วยอันนี้เปล่ามันถึงอร่อยก็ด้วยบีเบียกินใช่ใช่ยูจังบอกว่ามันเปรี้ยวนะคะยูจังไม่ชอบขหวมใช่ใช่ นอ <ider> <Commons> <t ons cción> ้่อะเรจ้เรย้ออนะ่กะเ่อง <you> ี <cuz Aub ain> ้ยาเหนียว้าเหนียว้อวเหนยวข้าวนานี่เหมือนียวข้าอีสาเนยเหยวเนีะวขเหนียวเนีข้าเหนียวนยาเนี้นยข้าวเหนียว้หนหข้าวเยข้าวเย้าวเหนียวข้าวเหนียวข้วเหนีา เพราะว่าอันี้มันเป็นไส้กรอกข้าววุ้นเส้นเขาจะไม่กินกับข้าวแล้วเขาจะกินกับ่ับผักจริงๆที่บ้านก็มีผักแล้วแต่หมามาลืมน้องโยมาชิมลูกพี่สมสามอันนี้ก็สามมันพี่สมสี่หืมอ่ะย่างแล้วอร่อยอือ 아니가. 미안 아이 그냥 불붙아요 아이요. 예뻐. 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 예 ไอพี่สมโดโพี่สมภาษาเหนือเขาเรียกก้นต่างปอดนะเจ้าอร่อยไหมลูกเหมือนไส้กรอกอีสานไหมเนาะอร่อยเนาะใช่ใช่เปรี้ยวพอดีเนาะไม่ได้เปรี้ยวมากมี่นังมีคนเขาเรียกพี่สมพี่สมอ่ะทาไมถึงเรียกพี่สมบอก fc ไหนสิลูกทำไมถึงเรียกพี่สมหรอะก็พี่สมชื่อญี่ปุ่นชื่อโซเมียโซเมียก็เขียนภาษาอกฤษ ว่า S O M E Y A แม่ก็เลยเรียกว่าสมยาเออเหมือนชื่อไทยก็เลยเรียกว่าพี่สมพี่สมชอบมากนะฮะชอบชื่อนี้มากแล้วก็ถามว่าชื่อพี่สมมันแปลว่าอะไรใช่ไหมแม่ก็ขอเป็นชื่อคนไทยที่แบบอะไรนะะนิงเกียอยู่แต่กมุยปุกยใส่โอ้โหเจ๊ดูดิมีแต่คนชอบเดี๋ยวต้งทไว้คงเกินี่ยใส่กระอาษมุ้ยย่วกระต่ายอืม

ठीक का, सॉरी का